ครับทักทายสบายดีทุกคนครับเ <Wow. S 1> มื่อนี้บ่าวดาวจะมามาเยี่ยมสวนนะทุกคนว้าวมาเยี่ยมสมสวนมายากาศอยู่สวนนะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนเบ่งมันต้นมามันงามรือว่างามกับจวดไปทำกันเนาะนี่ครับทุกคนนี่คือบรรยากาศอยู่สวนเนาะอาจจะประมาณนี้เนาะนี่ มันต้นก็งามเป็นบางบอนเนาะบางบอนก็ขี้ไรบางบอนก็งามคือคนเฮาเนี่ยแหละคนเฮาก็เสียกันเนาะบางคนขี้ไรบางคนงาม,มนี่ครับทุกคนนี่คือตูบเนาะตูบกลางสวนเลยทุกคนนี่อาจจะประมาณนี้เนาะ ฮอตแล้วฮอตแล้วทุกคนนี่ฮอตแล้วทุกคนนี่มักอึนี่คือยอดทัวรนั่ทุกคนนี่นี่ก็ดอกมันบ่แม่นมากนั่ทุกคน สบายดีครับมือนี้มากับแม่สองคนนะครับนี่แม่กำลังจัดเปลี่ยนมักอึนเนาะเป็นระบบระเบียบแถวนี้บองงามนะทุกคนนี่มีตะงยะยะลายลายนี่ครับโอ้อยยะลายลายเนาะเหลืยงงอนี่คือสิคักเว้ย អញ្ញាអ្នកក្ងัวអ្នកសុខនេះមើង สบายดีสบายดีโอ้ยนี่ครับทุกคนนี่คือบักแตงโมเนาะไทยก็อาจจะหู้ดีเนาะนี่บักแตงโมบ้านเฮาอาจจะประมาณนี้เนาะบัวแดงปายในีน่อยสบายอืมโอ้แกแดดแกแดดทุกคน แดดไล่อืมกินระบบซวบเอาซวบเอาเนาะค่ะบ <c oughs> ของแท้ うんな。いい ใส่มันโลดทุกคนแน่วิธีกินโอ้ยวิธีกินที่ถึกตองนะทุกคนต้องกินแบบนี้ <c oughs> สะใจสะใจมากนะ โอ้ยแดดบ้อทุกคนบอยี่จะเป็นสวนมะตูนนะทุกคนบังามบันได สบายดีทุกคนวันนี้บ่าวดาวมาเยี่ยมสวนทุกคนอยู่สวนคือเกา่าพี่น้องเนและขาวายู่กินกับธรรมศาสตร์อาจจะประมาณนี้เนาะวิวสวยว้าวสวยครับทุกคน นี่แหละขวายูกินกับธรรมศาสตร์ก็ต้องปลูกพยากินและปลูกเนาะนี่คือมักอึนเนาะทุกคนพยากินกับคอบาดาวได้เด้อมักอึมักอึนีม่นมันดีนาะทุกคนปลูกเองเนาะปลอดสารพิษจะบดใส่ปุ๋ยใสยย่ยางเนาะ นี่คือมะอึนะทุกคนโอ้แดดลายมือนี่บอวลำมันตน้นทุกคนนี่อายุหักก็ได้สี่เดือนนะทุกคนประมาณนี้ สวยนี่มีมักอ,อึมีมักแตงโมเนาะทุกคนในบักบักแตงโมนี่นี่เลือกกินเล้วเลือกกินแล้วทุกคนนี่กินบะเบิดเลยเนี่หวานจู๊บเจ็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 บเบ,บว้าว หวานเจี๊ยบเลยทุกคนมักแตงโมนี่ถ้าอยากเลยคอดาวเบาละไตได้เด้อมักแตงโมทุกคนเราจะประมาณนี้เนาะนี่แดดไล่เนี่ยบ่อยโอ้ขักเนาะ สีแดงวานเจียบทุกคนอยู่ส่วนคือเก่าทุกคนนี ii, ่ประมาณนี no. ้เนาะมันในบ่งามบันได้โอ้ฮิเตด แดดมาครับทุกคนบักแตงโมนี่ยบุึดเนาะทุกคนนี่ลยล่หน่อยๆก็มีหน่วยใหญ่ก็มีทุกคนเนี่ยนี่คือบักแตงโมครับทุกคนว้าว บักแตงมโมกล้วยลายีลีเบิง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 ทุกคนพูดเป็นแถวๆอ้นี่หน่วยใหญ่เว้ยนี่หน่วยใหญ่ขนาดทุกคนนี่เบิง้งนี่ ้ได้สองโลครับทุกคนหน่วยนี้ก็ใหญ่เช่นกันทุกคนนี่สองหน่วยแล้ว นี่ครับมักอึมักอึก,อก็ใหญ่งงดีนะทุกคนแต่โอ้คัคัค่กคัะ โอ้ยวิวสวยนะทุกคนสวยครับสวยมากครับ เหมือนเนี้ยบรรยากาศดีนะทุกคนฝนกระบวตุ๊กถือว่าโอเคนะ นี่ครับแตงโมยูสวนอาจจะประมาณนี้เนะทุกคนโอ้วิวดีบรรยากาศก็ดีเนาะสิกบานแล้วครับนี่แกยมแกยมกระบาลน,นะครับทุกคนโอ้ วิวสวยเนาะแฮมแฮมเปื่อยขอจบคลิปกันด้ครับทุกคน